เดียร์น่าปกป้องลิซ่าหลังโดนว่าคนไทยถือผู้หญิงสักไม่ดี เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาล ศิลปินเคป๊อประดับโลก ได้ไปถ่ายแบบให้กับนิตยสารแฟชั่นชั้นนำ Harper Bazaar แต่สิ่งที่ทำเอาบลิงกรีดกลายเป็นที่ฮือฮา เพราะรูปที่ปล่อยออกมาเหมือนว่าสาวลิซ่าจะมีรอยสักอยู่ที่ด้านหลัง ทางนี้ทางลิซ่ายังไม่ได้ออกมายืนยันอะไร แต่แฟนๆก็แห่ฟินกัน แถมอยากเห็นลายสักเต็มๆ คาดเดากันว่าน่าจะเป็นลายดอกเอเดลไวส์ซึ่งเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งได้ฉายาว่าเป็นราชินีแห่งเทือกเขาเอลป์แต่ดูเหมือนว่าจะมีชาวโซเชียลบางรายจะเสียงแตก เพราะมีบางส่วนออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทวิตเตอร์เกี่ยวกับลายสักลิซ่าว่าผิวเนียนๆสวยๆ สักทำไม คนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ไปสักอ่ะ เตือนเพราะหวังดี สักไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ ผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะพวกข้าราชการ เป็นไอดอลน่ารัก ให้เด็กๆทุกเพศทุกวัยก็ดีอยู่แล้ว ภาพลักษณ์ภายนอกมีผล แต่ความรู้สึกคนจริงวัยเดียวกันไม่เท่าไร แต่อายุมากๆสิ แฮชแท็ก แชร์ลิซ่า หลังจากที่ได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป ต่างมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ความชอบส่วนบุคคล ร่างใครร่างมัน คนไทยก็คน ชาติอื่นอย่างเช่น คนเก่าพี่ใหญ่บอพอยังสักเลย บ่นออกสื่อยังยาย เขาไปสักบนหน้าผากป้าหรอเป็นต้น ล่าสุดวันที่ เจ็ด มีนาคม หกหก นักแสดงสาวเดียร์น่าฟลีโป ได้เปิดใจถึงประเด็นเรื่องรอยสักของลิซ่าว่า ไม่รู้ว่าน้องรู้ไหม แต่โลกก็เปิดกว้างแล้วเนาะ คือจริงๆทุกอย่างไม่ได้ขึ้นกับรอยสัก หรือไม่สักก็อยากให้ทุกคนมองให้กว้างขึ้น การสักก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง บางทีก็สวยเหมือนกัน รู้สึกสงสาร ทำอะไรก็โดนไปหมดเลย ก็แอบเอ็นดูเหมือนกัน